แสงแดดอ่อนๆยามเย็น ทอดตัวลงบนผืนทรายสีขาวนวล พัด นั่งมองพลอยที่กำลังวิ่งเล่นอยู่ริมชายหาด เสียงหัวเราะใสๆของเธอ ทำให้เขายิ้มออกมาอย่างมีความสุข ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงหัวเราะของเธอ เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสดใสขึ้นมาทันที พี่พัด มาเล่นน้ำกันเถอะค่ะ พลอยเรียก พลางโบกมือชวนอย่างร่าเริง ชุดกระโปรงสีขาวของเธอ พริ้วไหวตามสายลม ดูราวกับนางฟ้าที่ลงมาเล่นน้ำ พัด ลุกขึ้นเดินตามเธอไป ทั้งคู่เล่นน้ำด้วยกันอย่างมีความสุข เขาจำได้ดีว่า พลอยชอบให้เขาไล่จับในน้ำ เสียงหัวเราะของเธอ ดังก้องไปทั่วทั้งชายหาด จำได้ไหมคะ ครั้งแรกที่เราเจอกัน พลอยถามขึ้น ขณะที่ทั้งคู่นั่งมองพระอาทิตย์ตกดิน จำได้สิ พัดยิ้ม ที่ร้านกาแฟเล็กๆแถวมหาวิทยาลัย พลอยทำกาแฟหกใส่เสื้อพี่ แล้วพี่พัดก็ไม่โกรธ กลับบอกว่าไม่เป็นไร แถมยังเลี้ยงกาแฟพลอยแก้วใหม่อีก เธอหัวเราะเบาๆนั่นแหละที่ทำให้พลอยหลงรักพี่ พี่ก็หลงรักรอยยิ้มของพลอยตั้งแต่วันนั้นเหมือนกัน พัดตอบ พลางลูบแหวนที่สวมอยู่บนนิ้ว แหวนคู่ที่เขาตั้งใจจะมอบให้เธอในวันพิเศษ วันนี้พลอยมีความสุขจังเลยค่ะ พลอยพูดพลางซบไหล่เขา เหมือนครั้งแรกที่เราเที่ยวด้วยกันเลย จำได้ไหมคะ ตอนนั้น พี่พัดขอพลอยเป็นแฟน ที่ชายหาดนี้ พัดพยักหน้า รู้สึกมีความสุข แต่แล้ว ก็มีเสียงตะโกนดังมาจากข้างหลัง คุณครับขึ้นมาเถอะครับ พระอาทิตย์ตกดินจะมืดแล้วตรงนั้นอันตรายนะครับ พัดหันไปมอง เห็นชายในชุดยามกำลังโบกมือเรียกเขา เขารีบหันกลับมามองพลอย แต่เธอไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว มีเพียงเขาที่ยืนอยู่คนเดียวในทะเล คลื่นทะเลซัดสาดเข้ามากระทบกับตัวเขา คุณมายืนทำอะไรตรงนี้ ยามถามด้วยความเป็นห่วง ที่นี่เป็นจุดอันตรายนะครับ เมื่อสามเดือนที่แล้ว ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกคลื่นพัดจมหายไป พัดยืนนิ่ง น้ำตาไหลอาบแก้ม เขานึกถึงวันนั้น วันที่เขาตั้งใจจะขอพลอยแต่งงาน วันที่เขาพาเธอมาที่ชายหาดแห่งนี้ แต่คลื่นลูกนั้น ก็พัดพาเธอไป เร็วเกินกว่าที่เขาจะช่วยได้ทัน ผมรู้ครับ เขาตอบเสียงแผ่ว เธอคือคนที่ผมจะขอแต่งงานในวันนั้น ยามหนุ่มถอนหายใจ เขาเคยเห็นพัดมาที่นี่หลายครั้ง ทุกครั้งที่พระอาทิตย์ใกล้ตกดิน มาเถอะครับ กลับขึ้นฝั่งกันก่อน ยามหนุ่มพูดเบาๆ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ อย่าให้ความทรงจำของคุณ จมดิ่งลงไป เธอคงไม่อยากเห็นคุณเป็นแบบนี้ พัดหันกลับไปมองที่ขอบฟ้า เขาเห็นร่างจางๆของพลอย ในชุดเจ้าสาวสีขาว ยืนโบกมือลาพร้อมกับรอยยิ้มที่เขาคุ้นเคย รักพี่พัดนะคะ เสียงกระซิบของเธอ ลอยมาตามสายลม ร่างของเธอ ค่อยๆจางหายไป พร้อมกับแสงสุดท้ายของวัน ทิ้งไว้เพียงคลื่นที่ซัดสาดเข้ามาหาฝั่ง พัด น้ำตาไหลลิ้นออกมา แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่สำหรับเขา พลอยยังคงเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดเสมอ ความรักของเขาจะอยู่ตราบชั่วนิรันดร์ เหมือนเกลียวคลื่นที่ไม่มีวันหยุดซัดสาดเข้าหาฝั่ง